เรากางเต็นท์เราเสร็จแล้ว
เสียงรถไฟกลางคืน
กล น่ารับประทาน ฮัลโหลทุกคนอยู่กับบีม it's me Beam แล้วก็
ครับ
<laughs> ป๊าป๊านะคะ วันนี้เราเริ่มต้น EP ใหม่ ที่ชื่อว่าไปกับป๊านะ เพราะว่าบ้านบีมอ่ะเป็นบ้านที่หาทำแล้วก็ชอบไปเที่ยวกันแล้วป๊าก็จะชอบชวนนะคะ ไงป๊าวันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้ช่วงโควิดเราก็ต้องเตรียมตัวเราจะไปแคมปิ้งนอนบนหลังคาถูกต้องใช่นอนบนหลังคาเต็นท์ติดเรียบร้อยเต็นท์ติดเรียบร้อยนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะ
เห็นไหม
ไม่มีสปอนเซอร์นะ
นี่เราต้องเตรียมของไปเพราะว่าเป็นครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะของจะครบไม่ครบเพราะฉะนั้น ก็เลยเผื่อๆไปก่อนต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราไปแค่1คืนนะครับบางคนก็บอกว่าไป4คืนบอกไม่ใช่1คืนนะครับ
มีกระติกน้ำแข็ง มีท็อปเปอร์ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีหมอนมุ้ง เตาแก๊ส ทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง พร้อมเดินทางกันแล้วนะครับ
Let's go. ถึงแล้วทุกคนสวยพอด ดูสิ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนี่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวเราจะต้องหาพื้นที่หามุมหาเหลี่ยมก่อนว่าเราจะกางเต็นท์ฝั่งไหนดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งไหนนะครับเราจะให้ทุกคนได้ดูกันสวยความสวยพร้อมๆกัน
สวยมาก สวยมากอ่ะ
ตามรัก
ทุกคนตอนนี้คือฝนตก ตัวละครใหม่
ไม่จะตัดด้วยเข้าไปด้วยเหรอ
ใช่
ไม่เอา
ใช่ นี่คือตัวละครใหม่ของเรานะคะ
บีมแล้วไม่ถ่ายอ่ะนี่ฝนตกกันลูก พอมาถึงปุ๊บเนี่ย ฝนก็ต้อนรับเราเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังนะครับด้านหลังที่มองไม่เห็นตอนนี้เนี่ยคือ khaopanom เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ทุกคนตอนนี้ก็คือต้องรอให้ฝนหยุดถึงจะเริ่มกางตรงกันเต็นท์ได้นะแล้วไม่รู้ด้วยว่าคืนนี้ฝนจะตกอีกไหม
ต้องบอกว่าบอกดูนะครับตอนนี้ khaopanom เขาที่สูงที่สุดในจังหวัด krabi ดูเห็นไหมมองไม่เห็นเหมือนฟูจิเลยนะครับ ปิดยอดเขาปิดยอดเขา
เหมือนนักข่าวเลยอะป๊าป๊า
ตอนนี้เรากำลังกางเต็นท์นะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาออกทริปนะครับแล้วก็ใช้เต็นท์หลังคา หลังจากฝนตกเราก็เริ่มกระบวนการในการกางเต็นท์ก็ง่ายมาก
ใครอยากรู้รายละเอียดเรื่องอุปกรณ์ก็เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกนะคะ <laughs> รอป๊าป๊ามาตอบเพราะบิงก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะกางเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวสบายๆนะครับหลังจาก มีฝนตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วดูด้านหลังนี่วิวที่เราจะได้เจอพรุ่งนี้เช้า
โอ้โห สวยมากอ่ะเหมือนไม่ได้อยู่ไทยเลยสวยมากแล้วก็เต็นท์ของเรานะมีหน้าต่างสี่ทิศทางมาเลย
สบาย ลมสบายมีเบาะเรียบร้อยนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้คือเรารีวิวกันจริงๆว่าเราจะใช้งาน
ลมเย็นแน่นอน มีเบาะ
real ๆกันไปเลยนะครับผมคิดว่าคืนนี้เราใช้ข้างบนนี้เป็นที่นอนนะครับเป็นคืนแรกครั้งแรกในชีวิตนะครับที่นอนบนหลังคารถนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นประสบการณ์พวกเราแชร์กันนะครับ
ไหม ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมารีวิวว่าเป็นจังได
แต่ดูว่าพ่อลูกจะได้นอนด้วยกันหรือเปล่าเพราะว่า ลูกไม่ชอบเสียงรถไฟกลางคืน
กล
จากที่เราใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ เต็นท์บนหลังคารถครั้งแรก ของผมกับลูกนะครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้บรรยากาศก็คือว่าฝนตกนิดๆหน่อยๆนะครับ ฝนโปรยๆกำลังสบายๆkhaopanom ตอนนี้เนี่ย มีหมอกนะครับ จะมีหมอกจะไหล จะเวียนไปนะครับ โอ้โหนะครับ บรรยากาศดีมาก พรุ่งนี้คิดว่าน่า จะดีกว่านี้นะครับ ก็เห็นบรรยากาศว่า เต็นท์บนหลังคารถเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับ ปลอดภัยแล้วก็น่าจะ สบายอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่า นอนหลับดีไหมนะครับ
เป็นยังไง แล้วคือภาพสวยมาก เดี๋ยวรอดูภาพกันใน IG นะทุกคน ดีนะเตรียมทุกอย่างพร้อมมาก แบบ เหลือปรุงสุกอย่างเดียวจ้า
นอนข้างล่างได้ด้วย
เนื้อทองไม้เลยไหมครับ
ขับรถมาปะ
สำคัญที่สุดในทริปนี้คืออาหารนะทุกคน มีทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวมีพาสต้าด้วย หาทำมาก แต่ว่าถ้าไม่มีอาหารมาล่อนะ จะเป็นอะไรที่มายากมาก พอมีอาหารปุ๊บ มาเลยจ้ะ นี่พอกลอยแล้วก็มีนะจ๊ะ
ใส่ได้ไหม
ทาน้ำจิ้มแจ่วด้วย
มาเพราะอาหาร
ดีนะเนี่ยแสมเอามาเยอะ
อืมใช่
มันละจ้าพาสต้าคาโบนาร่าเรียกว่าพาสต้าเพราะมันสองอย่าง แต่ว่าเส้นเนี้ยมันขาดเพราะว่ามัน gluten free เนาะ นี่มื้อเย็นของวันนี้นะจ๊ะ มีหมู มีพาสต้า
พี่ไปยืนฝั่งนั้นแล้วให้พี่มี่ถ่ายจากฝั่งนี้ไม่สวย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน นอน
เที่ยงคืนกว่า
ไม่หลับกันสักคน เพราะว่าเต็นท์ข้างๆ ไม่เต็นท์ข้างๆข้างล่างเสียงดังมากร้องเพลงเสียงดัง
ๆอ่า
ก็เลยตื่นกันมาทำอาหารกินกันอีกมื้อนึง
ก็เป็น ป๊าป๊าอยากทำอะไรลูกก็ต้องทำอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่หิวก็ต้องหิว
ไปกับป๊าที่แท้ปะ
ก็ EP นี้ถือว่า สุด
ทุกคนเชื่อไหมล่ะ
ตอนเที่ยงคืนตอนเที่ยงคืนนี่ทุกคนกำลังหาของกิน
ดู <laughs> ทุกคน นี่คือโคตรจะเหลียวเลย คือมีหมามาคุยถังขยะด้วย แต่ว่าตอนนี้มันไปแล้วเราก็ตื่นมันก็ไปหมด <laughs> เดี๋ยวให้ดูเลยค่ะพี่จิมมี่คือ นั่งรอข้าวแบบป๊านั่งสองสัตว์ <laughs> กินข้าวพี่แทนนั่งกินมาม่า
นี่ซ้อมนี่ซ้อมซ้อมนู่นนู่นนู่นต้องบอกนู่น พี่แทน จัดไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งแบบอุปกรณ์โซคิวมาก พี่บ่าวก็นั่งรอข้าว
ดึกๆเราก็ไม่มีอะไรก็ต้มไข่ ใส่แม็กกี้ใส่พริกไทยเกลือหน่อยก็ จะได้อุ่นๆท้องสบายๆ ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ครับเพื่อนๆ คืนนี้อากาศดี เมื่อคืน เราก็ มีฝนเล็กน้อย ก็อากาศเย็นสบาย หลับสบาย นะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณเท่าไหร่ 23อุณหภูมิ 23 องศา ดีมากนะครับ ไม่ต้องเปิดแอร์นอนสบาย นอนสบาย ดูทั่วไป ข้างล่างก็เป็น เมื่อวานเราดูก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เป็นสวนปาล์มหมดเลยข้างล่าง ที่บนหลังคาผ่านฝนแรงๆเมื่อคืน ก็ถือว่า สอบผ่านในสอบผ่านกาแฟนะครับ พอดีเมื่อวานเราลืมกับเอาแก้วกาแฟมาจากที่บ้านก็เลยต้องแวะซื้อ ที่ร้านสะดวกซื้อแก้วกาแฟนี่ไปก่อน ก็พอใช้ได้นะครับ ไป บรรยากาศดีนะ ยอดเลย ตื่นมาเจอ ต้นปาล์มภูเขาหมอก
เย็นแบบเย็นดีอ่ะ ไม่ใช่เย็นเกิน
เย็นสบาย นอนแบบไม่เปิดแอร์และนอนเย็นสบาย ดีมาก ดูแล้วถ้าจะ พระพิรุณน่าจะมาเยือน ช่วงสายๆนี้นะ อาหารเช้าเราก็เริ่มนะครับ ช่วยกันนะครับ แป๊บนึง
อยู่เที่ยวกันนู่นก็กลายเป็นดอยภูเขา
ในนี้มี พาเมซาน แล้วก็ไข่ แล้วก็พริกเถื่อเอ้ยพริกเถื่อ <laughs> พริกไทยเกลือ กับวิวนั้น
กับวิวร้อยล้าน วันนี้บอกเลย
เช้านี้มี ข้าวต้มไข่ scrambled egg ไข่ต้มไส้กรอก
นี่ หัวจองไส้กรอกไข่นะครับ ได้
<laughs> happy เน้นกินจริงๆเลยทริ ป
Enjoy eating
เดี๋ยวแม่ไปเอาโยเกิร์ต
ครับ บรรยากาศดีมากครับ
อร่อยใช่ไหม
เพิ่งนึกได้นะว่าลืมพาทุกคนไปดู ห้องน้ำเราก็ต้องเดินจากเต็นท์ไปสักนิดหนึ่งถึงห้องน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ3ห้องแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำห้องหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันยังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นมันสะอาดโอเคไม่มีแมงมุมนะคะ
อย่างที่คาดกันไปเลยนะคะทุกคนฝนตกค่ะ ก็ใครชอบคลิปไปกับป๊าแบบนี้ก็บอกกันมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย